ยักษ์ดู iPad ฝั่งนี้ก็ ยักษ์มีธุระคุย iPhone อยู่ ทุกอย่างสร้างด้วยรากไม้ แกะสลัก เสาแต่ละต้น ด้านบน จะเป็นแผ่นไม้ แล้วแต่ญาติโยมศรัทธา จะใส่ภาพอะไรที่เป็น ภาพสวยๆงามๆดีๆงามๆด้านบน ลงมา ขอบรั้วต่างๆนำรากไม้มา ทำเป็นกำแพง แกะสลักเรื่องราวต่างๆ เฮ้ย <laughs>
นู่นฝั่งนู้นนะฝั่งนู้น
เสาแต่ละต้นนะ 180,000โดยประมาณ อันนี้ 200,000สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ <laughs>
นี่จะทำอันนี้จะ
พื้นเนี่ย เป็นพื้นไม้เรียบขัดมันจนลื่น แต่ทางวัดเนี่ยต้องการจะ
ทำแบบนี้
เทเรซิน มีบางส่วนเขาก็เริ่มเทแล้ว เพื่อให้ง่ายต่อการเดิน และก็รักษาเนื้อไม้ เป็นอุโบสถไม้นะครับ ใช้รากไม้ส่วนใหญ่เป็นทำ
ยืนให้พ่อก็ถ่ายรูปให้ ยืนนั่งแล้วแต่ยืนตรงนี้ก็ได้แล้วพ่อถ่าย
ด้านบนก็จะเป็นรอยพระพุทธบาท เอ๋